เริ่มต้นใหม่ช่วยสอนถึงวิธีที่เธอลืมเลือนกันไป จะได้ลองเอาไปใช้
สวัสดีครับ พวกเรา Yes Indeed ครับ
เราเริ่มมาตั้งแต่เอ่อเราไปเปิดหมวกกันที่สยามจตุจักรเอเชียทีคประมาณนี้ค่ะ
นี่
แล้วเราก็เริ่มเริ่มมีกระแสขึ้นมาจากการที่ทุกๆคนเอ่อมารวมตัวดูเราที่สยามนั่นแหละ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เราปล่อยเพลงกับ White Music มาแล้วประมาณ หก เพลงครับผม
ใช่ค่ะ
มีเพลงฮิตหนึ่งเพลงคือเพลง Once ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นจริง นี่ดังมากเลย TikTok นี่
อวดภูมิตัวเองสุด
ใช่ แต่ละคน หก คนเนี่ย เอ้ยห้าคนนี้พูดผิด แต่ละคน ห้า คนนี้ได้ผ่านความรักกันมา ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปมีความรักของตัวเอง กลั่นกรองออกมาตั้งแต่เลื่อนชั้น จนมากลายเป็นยังไม่อาจเริ่มต้นใหม่ครับผม
ๆตอนแรกก็ดีนะทำไมหลังๆมันเริ่มเศร้าขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ
ความรักไม่ค่อยสมหวัง
ใช่ครับ ได้ทดลองทำจังหวะใหม่ๆในเพลงครับผม แล้วก็มีอะไรใส่ในเพลงที่แบบเยอะมากขึ้น แม้กระทั่งการร้องในเพลงที่ต้องผสมเสียงระหว่างผู้ชายและผู้หญิงที่ต้องเป็นคีย์หาคีย์ตรงกลางให้มันไปด้วยกันได้ แล้วก็ร้องเป็นเสียงกันยังไงให้มันแบบออกมาดีที่สุดครับผม
เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ไม่เคยเพิ่งจะได้เคยทำ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเหมือนเกินเลนส์เสียงที่เราร้องไปจากเพลงที่ผ่านมาเยอะ
ใช่
แล้วก็เหมือนได้ลองใช้แชร์เทคนิคต่างๆจากจากพี่ฮิว produce ด้วยอะค่ะ
เพลงเนี้ยพอมันเปลี่ยนจังหวะใหม่ Yes Indeed กลายว่ามีสีใหม่ที่ว่าต้องเราต้องมานั่งขัดเกลากันนะครับ เพื่อให้ออกมาเป็นผลงาน final ที่มันสมบูรณ์นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็โดนจี้กันเยอะมากๆครับ จนกว่าจะออกมาเป็นงานที่ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ครับ
ยังไม่อาจเริ่มต้นใหม่กับใครได้สักคน เริ่มต้นใหม่ต้องทำตัวเช่นไรเมื่อภาพเธอยังตราตรึงยังเป็นส่วนหนึ่งในใจ ยังไม่อาจเริ่มต้นใหม่และเธอได้สักที เริ่มต้นใหม่ช่วยสอนถึงวิธีที่เธอ